คุณเพอร์แจมคอมเมนต์ว่า การทำงานเชิงรุกของก้าวไกลเรื่องแก้ปัญหาส่วยทางหลวง มีแรงกระเพื่อมแล้วค่ะ มีคำสั่งโยกย้ายหนึ่งอัตราก็คือโยกย้ายผู้การทางหลวง เออเรื่องนี้พวกเราคิดยังไงคะ
อืม ผมฟังบทบทสัมภาษณ์นะคุณตะ เอ่อบทสัมภาษณ์เนี่ยเหมือนแกยอมรับว่ามีเรื่องนี้จริงในใน ในสารบบในประเทศ นะครับ และประกอบกับสมาพันธ์การขนส่งนะครับ สมาพันธ์รถขนส่งการขนส่งในประเทศไทยนี้ก็ออกมาบอกว่า ของเขาเนี่ยแสนกว่าคันเนี่ยเขาไม่เคยจ่าย นะครับไอ้คนที่จ่ายก็คือคนนอกรีด ทีนี้เมื่อผู้ผู้บังคับการทางหลวงออกมารับเองว่ามันมีเรื่องนี้จริงๆ ก็เท่ากับว่าคุณรู้ว่าเรื่องนี้มีปัญหา และคุณก็ยังอยู่ในตำแหน่ง ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องประเด็นปัญหาเนี่ยครับ คือรู้แล้ว คือรู้แล้วไม่พูดเนี่ยไม่เป็นไร แต่รู้แล้วพูดแล้ว ก็แสดงว่าคุณ ยอมรับว่ามีปัญหาจริง แล้วทำไมคุณไม่ไม่แก้ หรือคุณมีวิธีแก้หรือเปล่า ก็คงต้องไม่ต้องคงต้องไปชี้แจงให้กับผู้บังคับบัญชารับทราบว่า วิธีการคุณรู้ไปมีปัญหาจริงแล้วคุณจะแก้ปัญหายังไงในฐานะที่คุณเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดแต่ว่าเด็กครับไม่ไม่ได้มีอะไรมาก ตำรวจก็แบบนี้ครับ พอถึงเวลาเดี๋ยวก็ว่ากันไป
พี่พี่ใหญ่เองก็มีเพื่อนเป็นตำรวจแล้วก็เพื่อนพี่ใหญ่เป็นผบตรด้วยคือสงสัยพี่ใหญ่คือคือในประเด็นการ
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมเป็นเพื่อนจริงๆจริงๆเพื่อนเพื่อนผมตำรวจเยอะฮะตำรวจเยอะตำรวจเยอะมีมีผู้หลับเบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์สามมันก็รู้จักหลายท่านครับ
<laughs> ครับผม คือ format ของตำรวจอะพี่อันนี้พูดจริงๆนะวิจารณ์ตรงๆคือคือผมก็เชื่อว่าหลายท่านรู้อะนะครับอ่ายังยังไม่อยากจะพาดพิงว่าถึงขั้นไปรับเองหลายท่านรู้อยู่แล้วนะฮะแต่เวลาที่พอข่าวดังอย่างคุณวิโรจน์ออกมาเนี่ยจะเป็น
ครับครับ อืม อืม
format ตำรวจเลยนะนะก็คืออะไร
ย้าย
ตั้งคณะกรรมการ
อ่าย้าย
กำลังสอบสวนอยู่ย้ายแล้วถ้าใครมีหลักฐานก็แจ้งมาอันเนี้ยครับพี่ผมฟังฟังทั้งชีวิตก็เจอแต่อย่างเงี้ยพี่
เสร็จแล้วครบสามสิบวันไม่มีอะไรก็ย้ายกลับไปเหมือนเดิม
<laughs> คือคือยังไงครับมันเป็น format แล้วบอกคือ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 พูดอันนี้ที่พูดพูดด้วยอารมณ์จริงนะเอางี้พูดจริง ถามจริงอะพี่เวลาเราขับรถอะเราถูกตำรวจเรียกไหมอ่ะพูดจริงนะหยิบสิบยี่สิบปีอะถ้าถ้าเรียกเสร็จเป็นยังไง
ไม่นะ ผมผมไม่นะ นานมาแล้วนานจนจำไม่ได้แล้วฮะครับ
ผม ผมผมเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ผมเล่าให้ฟังจริงๆพี่ก้องไม่อยู่เอางี้สมัยก่อนผมอยู่ที่ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชกับพี่ก้องนะครับแล้วก็ทำงานที่โรงปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงเนี่ยก็มีผู้ผู้รับเหมาของของของบริษัทเจ้าหนึ่งอะนะครับซึ่งเขาขนดินดินดานให้ผมก็เห็นมาตั้งนานแล้วสติกเกอร์แล้วผมก็เคยถามเจ้าของผู้รับเหมาอะนะครับว่าเออพี่มันเป็นยังไงเขาก็บอกเออในช่างมันเป็นปกติแหละมันก็ต้องมีตามทางอันนี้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 ส่วนตัวเราอะรู้มานานแล้วฮะว่าว่าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเลิกไม่เลิกไปถึงใครอะนะคือคือถ้าเราไม่ได้ปากว่าตาขยิบหลิบหลับตาไปข้างหนึ่งเรารู้ว่าอันนี้มันเป็นสังคมไทย
อืมอืม
นะฮะแต่ปัญหาที่ผมสงสัยคือพอเรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เป็น format เดิมถูกไหมพี่ใหญ่ก็คือตั้งคณะกรรมการใครมีหลักฐานก็แจ้งมาอ้าวไม่มีใครมีหลักฐานถามจริงพี่ถ้าพี่มีหลักฐานพี่จะกล้าแจ้งไหม
อืม
คือคือคือเป็นผมนะผมผมผมส่วนตัวผมเป็นชาวบ้านนะผมถ่ายวิดีโอผมก็เดี๋ยวผมก็โดนใครมา
มัน อืม
ดูแลหน้าบ้านหรือเปล่าอันนี้พูดจริงนะในฐานะชาวบ้านนะเราจะไปเอาตัวยุ่งทำไมถูกไหม
คือไอ้เรื่องเนี้ยพี่ปุ๊มันจริงๆสุดท้ายมันคือเรื่องวินวินนะฮะคือทั้งทั้งระบบเนี่ยเอ่อในในในภาพรวมใหญ่เนี่ย ก็คือคนขับรถบรรทุกส่วนใหญ่ในประเทศไทยอ่ะผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นของของบริษัทอ่ะมันไม่ใช่ของคนขับรถเอง ซึ่งไอ้เรื่องติดสติ๊กเกอร์เนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยเอ่อพี่ใหญ่พูดถึงสมาคมขนส่งอะไรสักอย่างใช่ไหมฮะเมื่อกี้ เออเมื่อวานนี้ผมก็ฟังข่าวเหมือนกันแต่ว่าก็มาจากพวกขนส่งอีกเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นสมาคมไหนเพราะว่าสมาคมประเทศไทยเราเยอะ นั่นเขาก็บอกอ๋อนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าวิ่งในเขตก็หกพัน ถ้าวิ่งเอ่อบรรทุกเยอะๆเลยไม่ต้องตรวจจับน้ำหนักเลยก็สองหมื่นกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้คือในภาพรวมเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่เรื่องที่หนึ่งก่อนมันเป็นมานานมากแล้วมันตั้งแต่ผมว่าตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่นน่ะไอ้เรื่องติดสติ๊กเกอร์เนี่ย ก็ได้ยินมาตั้งนานแล้วนะฮะแล้วก็เรื่องที่สองก็คือทุกอย่างมันก็เป็นระบบไปหมดอะ วิ่งไปบรรทุกเกินถนนพังก็ผู้รับเหมาก็เอาไปทำถนนใหม่แล้วคือมันโอ้โหมัน คือทั้งหมดทั้งปวงมันก็คือเรื่องที่มันเป็นมันเป็นระบบอันยิ่งใหญ่ของ ของการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งมันมีผมเชื่อว่ามันมีเกือบแทบทุก แทบทุกวงการที่ธุรกิจนักธุรกิจหรือว่าเรียกว่าคนที่ประกอบการธุรกิจต้องไปเกี่ยวเกี่ยวพันกับกับหน่วยงานราชการอันนี้พยายามจะพูด เอ่อให้ให้ไม่ไม่ได้ว่าว่ามันไปใส่ร้ายเขานะฮะแต่ว่ามันมันมีแบบนี้หมดทุกทุกทุกที่อ่ะ ถ้าซึ่งถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ขอชื่นชมในความตั้งใจนะครับเอ่อ แต่ว่าผมก็ยังมีความเชื่ออยู่ มากเลยว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนได้เนี่ย ผมว่ามันมันใช้ความรุนแรงหักหานมันเปลี่ยนไม่ได้อะ มันต้องไม่รู้จะต้องใช้วิธีไหนอะนะผมก็ไม่ไม่ได้มีความเก่งกาจขนาดนั้นนะแต่ผมดูแล้วมัน ผมว่ารบกับยักษ์ง่ายกว่า แต่ผมคิดว่างั้นนะแต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ท้อถอยนะเพียงแต่ว่าก็ให้ให้กำลังใจทุกท่านที่อยากจะทำอะไรให้มัน มันดีขึ้นสำหรับประเทศของเราอะนะฮะอันนี้ด้วยด้วยจากใจจริงเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็สนับสนุนหมดอะถ้าอยากจะทำให้มันดีอย่างเรื่องส่วยเมื่อวานผมก็ยังเอออมยิ้มอยู่ว่าเออก็คุณวิโรจน์แกก็แน่ดีเหมือนกันใช้ได้นะไม่ว่าจะอาจจะถูกมองว่าเป็นการมาดิสเครดิตอะไรนี่ผมว่านี่มันไม่ใช่แล้วล่ะมันปลายเหตุไปแล้ว ก็ก็อาจจะมีความจำเป็นที่ทางพรรคก้าวไกลเองก็มีความจำเป็นจะต้องทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนและจับต้องได้หลังจากที่ ที่ผ่านมาหลังเลือกตั้งเนี่ยก็ จริงๆคุณไหมแกก็ทำให้ให้พรรคเนี่ยก็เสียเสียคะแนนด้านการคลังไปเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณวิโรจน์ทำเรื่องที่แกถนัดแบบนี้ผมว่าก็ก็สมควรก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมในในการที่ลุกออกมาแล้วก็ทาง สตชก็มีความรวดเร็วในเรื่องนี้นะฮะเริ่มจากพี่หินเพิ่งกลับมาจากเลสเตอร์ก็โดนสัมภาษณ์แต่เช้า แล้วก็ช่วงตกตอนช่วงบ่ายนี่ผบตรก็ต้องสั่งฟันนะคืออันนี้มันมันพูดง่ายๆความผิดมันแดงๆเลยอ่ะมันเห็นเห็นอยู่ นะฮะถ้าผู้การทางหลวงก็คงท่านก็คงไม่สามารถจะจะรอดพ้นเรื่องเหล่านี้ไปได้แต่ว่า ผมก็ยืนยันน่ะเอ่อว่าจากความรู้สึก นะที่ที่ผ่านมาจากประสบการณ์ที่ได้เห็นมานะมาทั้งชีวิตเนี่ยผมว่าก็ไม่ใช่ความผิดของผู้การทางหลวงคนนี้มันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วมันเป็นเรื่องที่ มันทำกันมาเป็น เป็นวัดปฏิบัติมาเป็นนมนานครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
เอ่อ เรื่องนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ใครอยู่ที่ Facebook นะ แนะนำให้ไปที่เพจแบไต๋บรีฟค่ะ แบไต๋บรีฟนะคะ เพิ่งโพสต์ เอ่อ คอนเทนต์เมื่อประมาณ สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมา สัมภาษณ์คุณสุภศักดิ์รุ่งเจิดฟ้า ประธานที่ปรึกษาสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ท่านพูดชัดเจนทุกระทุกอย่างเลยค่ะว่าที่มาของส่วยสติกเกอร์ แล้วก็มีรถบรรทุกอะไรที่เข้าไปจ่ายตังค์ให้ส่วยสติกเกอร์บ้าง แล้วก็จะแก้ปัญหาอย่างไร แล้วก็เรื่องส่วยเรื่องคือส่วยเนี่ยปัญหาหลักๆมันคือการที่รถบรรทุกเนี่ยบรรทุกน้ำหนักเกิน การที่บรรทุกน้ำหนักเกินนั้นสาเหตุมาจากอะไรนะคะ ชัดเจนค่ะว่ามันก็เป็นเรื่องของต้นทุนแหละ ถ้าเกิดว่าเอ่อจะให้บรรทุกเอ่อหลายคันใช่ไหมต้นทุนมันก็สูง แต่ว่ามันก็จะนำมาซึ่งถนนพัง นำมาถึงอุบัติเหตุทางท้องถนน เพราะว่ารถบรรทุกยิ่งหนักก็เกิดอุบัติเหตุก็จะเกิดความสูญเสียมาก แนะนำไปที่แบไต๋บรีฟนะคะ นี่เลยค่ะ ปัญหาส่วยสติกเกอร์ ส่วยรถบรรทุก อ่า บอกไว้ชัดเจนค่ะนะคะ
แต่เยี่ยมเลยครับขอบพระคุณที่ช่วยขายของครับคุณตั๊กครับ
ก็ เอาต้องช่วยกันค่ะ ต้องช่วยกันค่ะ ต้องช่วยกันขายของค่ะ แต่แต่ว่าฟังแล้วดีนะคะ
นะ
แล้วก็
เนี่ย
ครับ
อีกอย่างหนึ่ง
เนี่ยคุณคุณคุณต้าคุณหนึ่งผมผมผมมองแบบนี้นะมองเอาผมผมช่วยทุกคนดึงภาพใหญ่มาอีกภาพหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้ประเทศไทยที่มันขับเคลื่อนได้มีการส่งออกมีการผลิตนะครับมี จี ดี พี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ล้านล้านเนี่ยอย่าบอกนะครับว่าวันนี้ที่มันทำได้แบบนี้นะครับ นักลงทุนกล้ามาลงทุนงี้เพราะเรามีแรงงานราคาถูก นะครับเพราะว่าเรามีแรงงานต่างด้าว นะครับเพราะว่าเรามีง่ายต่อการกระทำง่ายต่อการหลีกเลี่ยงกฎหมายนะครับเพราะว่ามันมีระบบส่วย คือคือคำพูดแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในในประเทศที่กำลังที่จะพัฒบอกว่าเป็นประเทศพัฒนา แต่พัฒนาได้เนื่องจากเราใช้แรงงานต่างด้าวเยอะ อย่าลืมนะครับ อย่างที่ผมบอกพูดเล่นๆหลายๆครั้งในแบไต๋ว่า ถ้าวันนี้เราบอกเราปิดประตูไม่ให้แรงต่างด้าวต่างด้าวเข้าสี่ล้านเจ็ดแสนคนเนี่ย พวกเราจะไม่มีกุ้งเผาปูเผากินแน่นอน มหาชัยเมืองใหม่ที่ผมผมพูดแซวๆว่าเป็นมหาชัยเมืองพม่าเนี่ย ก็จะไม่มีคนพม่า เรือตังเกก็ไม่มีไม่มีออกไปหาปลาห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 ากุ้งให้เรากิน <coughs> คำถามคือถ้า จี ดี พี เราเป็นแบบนี้นะครับ เรามาจากสิ่งที่มันกระทำผิด เรามาจากสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงกฎหมาย สิ่งที่ต้องไปเบียดเบียนเอาเรื่องของ human trafficking นะครับ การค้ามนุษย์เรื่องอะไรต่างๆ ผมไม่แฮปปี้เลยนะที่เราได้ สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านบาท แสดงว่า สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านบาทมันได้มาจากความไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ เราไม่ได้มาจาก pure productivity ที่เกิดขึ้นทั้งประเทศไทย อันนี้อันนี้ขอขอพูดแบบนี้นะครับ เพราะว่า <coughs> ไม่งั้นแล้วเราจะพัฒนาไปโทษทีหาพระแสงอะไร ถูกไหมฮะ มันมันหลอกๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวเลขมาหลอกๆหลอกกัน มันก็แก้ปัญหาไม่ได้สักทีนึงนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น <coughs> เราบอกว่าต้นทุนโลจิสติกเมื่อวันก่อนเราพูดกันนะฮะ ต้นทุนโลจิสติกของเราเนี่ย สิบสี่ถึงสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ <coughs> สูงมาก เรามีต้นทุนโลจิสติกที่สูงกว่าหลายๆประเทศ แน่นอนครับ ผู้ประกอบการก็พยายามที่จะลดต้นทุนของตัวเอง โดยการที่จะไปเอาว่ากันไปจ่ายจ่ายไปจบจ่ายจบ ถามว่ารู้ไหมมีไหม ตำรวจรู้ครับ ผมมั่นใจตำรวจรู้แน่นอน ตำรวจรู้ไหมว่าตรงไหนมีซ่องมีบ่อน รู้ไหมรู้ครับ <coughs> แต่ถามว่าเรารู้แล้วยังไงต่อฮะ ก็เป็นอย่างนี้มา สี่สิบห้าสิบ ปีแล้ว นี่คือประเทศไทย ดังนั้นถ้าเราคิดว่าครั้งนี้รัฐบาลชุดนี้จะทำให้ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ผมว่าเรื่องพวกนี้ต้องเอายกขึ้นมาบนบนโต๊ะแล้วก็มานั่งคุยกัน แก้ปัญหากันให้จบนะครับ การพนันเป็นต้นเนี่ยจับได้ทุกครั้งเลยครับ รู้ไหมฮะ กลางรัชดามีบ่อนเงี้ย เป็นไปได้ <coughs> นะครับ อันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
คือเรื่องเรื่องเรื่องคาสิโนเนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องที่ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่ที่จริงก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะที่ไม่ได้ทำเรื่องนี้ให้ให้ให้มันถูกกฎหมายซะคือทำคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยทำบ่อนออนไลน์แล้วให้มันถูกกฎหมายเนี่ยแล้วมันจะตัดวงจรในเรื่องเรื่องเงินสีเทาไปได้ผมเชื่อว่าเกินครึ่งอ่ะนะแล้วทุกอย่างมันก็จะชัดเจนมันอยู่ในระบบแล้วมันก็เป็นเห็นชัดเจนว่าเป็นเก็บภาษีได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะจะได้นำเงินมาช่วยเหลือในการโปะหนี้สินที่รัฐบาลแต่รัฐบาลก็ไปกู้มาเยอะแยะนะเพราะว่าพลังพลังในการเล่นพนันของคนไทยเนี่ยโอ้อย่าประมาทเด็ดขาดนะไม่งั้นมันไม่มีทางร่ำรวยกันได้ขนาดนี้หรอกครับนี่มาจากพนันในประเทศทั้งนั้นนะพนันอย่างถ้าเป็นซีซั่นที่ฟุตบอลเตะเนี่ยพี่ใหญ่ฟุตบอลมันมีให้ให้ให้แทงทุกวันทุกคืนมีหมดลีกเล็กลีกใหญ่ลีกเราไม่รู้จักก็มีนะซึ่ง ถ้าทำให้มันถูกกฎหมายถ้าได้เนี่ยมันก็ถูกต้องไอ้เรื่องศีลธรรมมโนธรรมอะไรนี่เป็นเรื่องที่ ต้องต้องพุทธอไซด์แล้วเพราะว่าไม่งั้นก็ปากว่าตาขยิบอยู่อยู่กันแบบนี้นะฮะแล้วก็เห็นคน อยู่ดีก็รวยแบบแปลกๆเห็นไหมฮะโผล่ขึ้นมาตาม Facebook แล้วก็แสดงความร่ำรวยแล้วสุดท้ายก็โดนไล่จับกันไปแฉกันไปนะฮะแล้วก็ยิ่งทำให้ เอ่อโดยรวมของเราเนี่ยเราก็เลยมองหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยเราก็มองด้วยสายตาที่เรา เราไม่เลื่อมใสและเราไม่เป็นมิตรกับเขาอ่ะมันก็เกิดยิ่งทำให้เกิดรอยรอยแยกเอ่อแตกร้าวระหว่างเอ่อประชาชนกับพนักงานเจ้าหน้าที่อีกใช่ไหมฮะอย่างตำรวจเนี่ยบางทีเราก็ เราก็เห็นนะเราขับรถไปตามท้องถนนเนี่ยแดดร้อนๆก็ไม่ค่อยมายืนน่ะซึ่งอันนี้เรื่องนี้เราเข้าใจไม่ใช่เราไม่เข้าใจนะครับเป็นเราเราก็ไม่อยากยืน แต่ว่าในยามที่เรานีดเนี่ยก็ไม่มาแต่เวลาที่ที่เราไม่นีดเท่าไหร่เนี่ยดักยืนดักโบกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาเป็นเรื่องเล่าปรำปราก็เสริมพี่ใหญ่ขอขอขอประทานโทษที่เบรกพอดีนึกขึ้นได้พอดีเดี๋ยวจะลืมขอบพระ
ก็
เออค่ะ
กลับกลับมาที่โลจิสติกครับ ถ้ามันอย่างที่ผมบอกก็คืออย่างในสภาอุตสาหกรรมเรานี่นะครับ เราก็พูดตรงๆในที่ประชุมหลายๆครั้งว่า เราไม่สนับสนุน สมาชิกที่กระทำผิดกฎหมายนะครับ เราเราต่อต้านการคอร์รัปชัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นองค์กรเราต่อต้านคอร์รัปชันนะ สมาชิกก็ต้องไม่ไปทำผิดกฎหมาย นะครับ ถ้าทำผิดกฎหมายก็คงก็คงอยู่ในสภาไม่ได้ฮะ ทีนี้ เรื่องแบบนี้เราไม่ได้มองว่าเฉพาะสภาอุตสาหกรรมเอง ที่มีสมาชิกไม่ใช่ครับ ถ้าเรามองทั้งประเทศไทยเนี่ย นะครับ ถ้า พรรคก้าวไกลหรือรัฐบาลชุดใหม่จะเอาเอาจริงๆนะครับ ผมว่ามันต้อง มันต้องเอาปัญหาทั้งหมดมา มา วางบนโต๊ะแล้วก็มาคุยกัน นะครับ ทางออกจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เรื่องของการขนส่งเนี่ยจะทำยังไงให้ให้ต้นทุนมันถูกลง บ้านเราเนี่ยนะครับ การขนส่งมันมีข้อจำกัดคือไม่มีทางรถเท่านั้นเอง ทางอากาศทางน้ำก็น้อยเดียวเท่านั้นเองนะครับ <coughs> ซึ่งระบบรางที่เขาใช้กันทั่วโลกต้นทุนถูกสุด เราก็ยังทำไม่สำเร็จ นะครับ งั้น ลองกลับมาดูสิครับ สมมุติว่าถ้าเราบอกว่าเราจะมีรถไฟรางคู่เชื่อมทุกจังหวัดทั่วประเทศ นะครับ เชื่อมเหนือใต้ออกตก จากพม่าข้ามไปที่ลาวเวียดนาม นะครับ จากคุนหมิงลงไปที่สิงคโปร์อะไรอย่างนี้เป็นต้น <coughs> เคยคิดกันแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ถ้าคิดแบบนี้เนี่ย ผมว่าเราจะช่วยเรื่องของต้นทุนโลจิสติกไปได้เยอะนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดก็คือการเดินทางการสัญจรของประชาชนก็จะดีมากขึ้นครับผม